ในช่วงนี้ขอเชิญพบกับพี่พยาบาลเสาวนีสอนอาจค่ะ พี่เสาวนีจะมาเล่ากรณีศึกษานะคะ ประมาณสัก คือใช้เวลาประมาณ10นาทีนี่แหละค่ะ แต่คงได้ฟังในหลายกรณีนะคะ เพราะพี่เสาวนีนี่มีประสบการณ์การแนะนำผู้ป่วยดูแลผู้ป่วยมะเร็งเยอะมากเลยค่ะ ค่ะ ขอเรียนเชิญพี่เสาวนีสอนอาจค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ท่านผู้สนใจในสุขภาพกายสุขภาพใจทุกท่านค่ะ ค่ะชื่อสวนีสอนอาจค่ะเป็นพยาบาลข้าราชการบำนาญมาได้3 ปีค่ะจบอริยปัญญาตรี จากสถาบันวิชารามแล้วก็เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมมาประมาณ14 ปีค่ะ ทุกโรคเลยนะคะไม่ใช่เฉพาะมะเร็งนะคะ เป็นจุดที่อย่างเช่นตัวเองนี่เป็นจุดที่ไม่มีทางเลือกค่ะเข้ามาพบแพทย์วิถีธรรมด้วยไม่มีทางเลือกไม่มีที่จะไปไม่มีที่จะไปตายนะคะ <laughs> นะคะแต่พอเราเรียนรู้แล้วก็ไปทำในโรงพยาบาลแล้วก็ศึกษาดูแล้วข้อมูลที่ได้จากคนไข้มะเร็งนี่เยอะมากเลยค่ะนะคะ ทั้งที่ใช้ร่วมกับแผนการรักษาของแพทย์และใช้แพทย์วิถีธรรมโดดๆนะคะได้ผลหมดเลยค่ะนะคะเพียงแต่ว่าท่านจะใช้แค่ไหนยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่ ไม่ที่ใช้ร่วมนะคะก็จะมีคนไข้มะเร็งที่ตับ ท้องโตโตตั้งแต่ท้องลงไปเลยค่ะนะคะอวัยวะเพศแล้วก็ปลายเท้า พาไปโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าพอดีเป็นญาติด้วยพี่ถ้าท้องโตขึ้นพามาโรงพยาบาลแล้วโทรหาผมผมจะเจาะออกให้ เคสนี้ไม่ได้พาไปโรงพยาบาลค่ะนะคะปฏิบัติตามหลักการของยา9เม็ดนี่แหละท้องยุบลงค่ะแต่ท่านก็เดทค่ะแต่เราเตรียมที่จะวางร่างวางขันให้ท่านและก็ญาติด้วยท่านจากไปอย่างสงบและมีความสุขค่ะท่านบอกว่าบ้านหลังนี้มันพังแล้วจะไปเอาบ้านหลังใหม่ให้หล่อยิ่งกว่าพระเอกหนังนะคะเห็นไหมคะแพทย์วิถีธรรมทำให้คน มีความรู้สึกว่ามีที่พึ่งทางกายใจรวมไปถึงทะลุไปถึงจิตวิญญาณได้ด้วยค่ะ ทีนี้นี่ก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งที่เป็นเคสที่แอดมิดในโรงพยาบาล ได้ข่าวว่าโทรหาอาจารย์หมอเขียวอาจารย์หมอเขียวบอกว่าพี่เสาช่วยไปดูหน่อย ไปดูปรากฏว่า คนไข้นี่เป็นมะเร็งที่ระยะแพร่กระจายแล้วก็มีอาการออกร้อนที่หูที่ตา extern มาดูหมอฝึกหัดมาดูนะคะเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรแต่แพทย์ใหญ่นี่ท่านไม่สนใจฟังเรื่องนี้เลยท่านไม่ฟังเลยเราไปดูพอดีคุณหมอมาราวพอดีคุณหมอมาตรวจพอดีนะคะ แต่เรามีอุปกรณ์ไปช่วยเขาค่ะเรามีน้ำยาหยอดตาน้ำสกัดสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะไป2 ขวดขวดหนึ่งให้หยอดตาขวดหนึ่งให้หยอดหูนะคะคนไข้แค่หยอดตอนเย็นเท่านั้นตอนเช้าภรรยาคนไข้โทรมาตั้งแต่ตี 5เลยพี่แบบนี้แฟนหนูมีโอกาสที่จะหายไหม เขาบอกว่าเขาไม่ออกร้อนที่หูที่ตาแล้วเราแนะนำให้เขา ต้มน้ำใบเตยไปแช่มือแช่เท้าในโรงพยาบาลนะคะเขาดีขึ้นเขาไม่ได้หายหรอกค่ะแต่เขาสุขสบายขึ้นลดทุกขเวทนาลงนี่คือการนำมาใช้ในผู้ป่วยมะเร็งนะคะเราไม่หวังที่จะให้เขาหายหรอกค่ะเราจะหวังเกินไปเราเพียงแต่ว่าให้เขาลดทุกข์ลงนะคะเราก็พอใจแล้วเขาพอใจเขามีหวังแต่ว่าหวังแล้วท่านจะได้มากน้อยขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างเนาะวิบากกรรมสมดุลร้อนเย็นนะคะ แล้วต่อมาก็เป็นระยะ คนไข้ที่ระยะแพร่กระจาย นะคะแล้วท่านนำเอาข้อเดียวค่ะน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นนี่แหละวันไหนที่ท่านไปฉีดยาแล้วท่านไม่ใช้น้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นดื่ม ท่านบอกว่าฉีดยาเข้าไปถึงตรงไหนรู้เลย มันวิ่งไปถึงรูทวารนี่รู้เลยท่านบอกนะคะเพราะมันออกร้อนไปหมดเลยแต่วันไหนที่ท่านดื่มน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นจากเรานี่ท่านบอกว่าฉีดยาเข้าไปไม่รู้เลยว่ามันไปถึงไหน เข้าใจคำที่พูดคำพูดที่อาจารย์พูดว่ามันจะคุ้มครองเซลล์มันจะซ่านเข้าไปในเซลล์เข้าใจจริงๆเลยค่ะนะคะมันช่วยได้นะคะส่วนในกลุ่มที่ไม่ใช้เลยก็คือเป็นมะเร็งที่ ลำไส้ใหญ่แล้วก็ผ่าตัดแล้วก็ฉายแสงแล้วก็ให้คีโมครบแล้วไม่ถึง2ปีเลยคนไข้ก็ไปสู่การแพร่กระจายก็มาใช้หลักการของแพทย์วิถีธรรมนะคะท่านก็อยู่ได้สุขสบายจนได้เป็นบุคคลตัวอย่างของจังหวัดนะคะ ก็มีคนไปสัมภาษณ์ว่าใครแนะนำในโรงพยาบาลศูนย์เขาก็บอกว่าพยาบาลคนนี้แหละแนะนำนะคะให้ไปเจอหมอเขียวเราบอกว่าถ้าเป็นมะเร็งหรือเป็นอะไรที่ภูมิแพ้ตั้งแต่จำความได้แต่บางคนไม่ได้เข้าค่ายเลยนะคะหรือเป็นเบาหวานที่คุมไม่ได้จริงๆเลยที่คุมยากๆมากเนี่ยอยากให้ไปผ่านค่ายสุขภาพนะคะท่านก็ดีขึ้นโดยไม่ได้ใช้ยาในโรงพยาบาลเลยนะคะ เคสนี้สามารถอยู่ได้อย่างปกติสุขได้นานแต่เมื่อไม่ทำกลับมากินปลากลับมากินอาหารที่มันไม่ได้ที่แสลงต่อโรคท่านก็กลับมาเป็นใหม่อีกเหมือนเดิมนะคะแล้วก็อีกเคสหนึ่งที่เป็นญาติธรรมของเราที่เป็นจิตอาสาของเราก็คืออาจารย์นงยันนะคะท่านเป็นมะเร็งที่เต้านมแล้วก็ผลไบออปซี่ผลชิ้นเนื้อ ออกมาแล้วเป็นมะเร็งแล้วท่านก็เดินมาหาเราเราอยู่กับติดกับแผนกศัลยกรรมกับติดกับแผนกที่ให้ยาเคมีบำบัดนะ เราก็แนะนำว่าท่านควรจะไปเข้าค่ายสุขภาพ จนถึงวันนี้อยู่ประมาณ5ปีกว่าแล้วค่ะท่านก็ยังอยู่ได้โดยไม่ได้ใช้ยาไม่ได้พึ่งยาปัญหาสุขภาพมีไหมมีแต่ท่านก็พึ่งตัวเองได้แล้วก็อยู่กับมะเร็งได้อย่างปกติสุขนะคะไม่ได้ทำร้ายท่านนะคะแล้วอีก เคสหนึ่งที่อยากนำเรียนก็คือเคสไตวายแล้วก็เป็นมะเร็ง เคสนี้ก็หายได้โดยที่ไม่ได้ใช้ยา อีกเคสหนึ่งก็คือ เป็นเคสที่อยู่ เป็นมะเร็ง ให้ยาครบฉายแสงครบไม่ถึง2ปีมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วบอกว่ามันแพร่กระจายท่านบอกว่าทั้งโกรธ ทั้งเสียใจทั้งกลัวนะคะก็ไปเลยไปถามคนที่บอกว่าเรียนแพทย์วิถีธรรมไปศึกษาแพทย์วิถีธรรมแล้วทำยังไงดีที่สุดปรากฏว่าเขาแนะนำท่านบอกว่าถ้าอยากหายเร็วที่สุดให้ดื่มน้ำปัสสาวะท่านบอกว่าออกมาเท่าไหร่ท่านกินหมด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 นะคะ <laughs> ท่านยุบภายในไม่กี่เดือนนะคะ ท่านพูดไม่ยอมหยุดเลยเราบอก สรุปได้ไหมคะเพราะว่าอาจารย์หมอเขียว จะบรรยายต่อท่านบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะคะที่พูดนี่มีแต่เนื้อไม่มีน้ำขอพูดต่ออีกเถอะ <laughs> คือใครก็ช่างที่หายด้วยโรคอะไรมันจะหยุดไม่ค่อยได้นะคะมันอยากจะพูดเนาะอยากจะบอกต่ออยากจะเผยความจริงออกไปนะคะคนที่เป็นไข้คนที่ถ่ายอุจจาระไม่ได้ให้ตลอดเลยในโรงพยาบาลนะคะได้ดื่มน้ำสมุนไพรปรับสมดุลได้ปรับอาหารแค่นั้นเขาก็จะถ่ายอุจจาระได้แล้วก็จะลดไข้ได้ สิ่งเหล่านี้ข้อมูล ที่ละเอียด มีเยอะแยะมากมายเลยแต่ขอให้ท่านศึกษาในแพทย์วิถีธรรมแล้วนำไปปรับบูรณาการใช้กับตัวเองใช้ตัวนี้ไม่ดีขึ้นก็ใช้ตัวนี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 ้วนอยู่ใน9ข้อนี่แหละค่ะ9เม็ดนี่แหละโดยมีเม็ดเลือดกับมีเม็ด รู้เพียรรู้พักนะคะเม็ดเลือดเรามี2เม็ดเป็นหลักในการดูแลสุขภาพตัวเองท่านก็จะสามารถที่จะหาคำตอบให้กับสุขภาพตัวเองได้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ทุกค่ะ
ขอบพระคุณพี่เสาวนีสอนอาจค่ะที่เอาประสบการณ์ของผู้ป่วยหลายรายนะคะในเวลาสั้นๆเนี่ยมาเป็นกำลังใจให้พี่น้องของเราได้รับฟังนะคะว่าถ้าเราทำจริงก็ได้จริงนะคะและพี่เสาวนียังให้เห็นตัวอย่างว่าถ้า แบบทำได้ไม่ต่อเนื่องนะคะเหมือนกับศีลที่เพิ่มขึ้นมา หล่นลงมาก็มีโอกาสของการที่จะรับวิบากจากศีลที่ลดลงนะคะดังนั้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของจิตใจ ทีนี้จิตใจน่ะจะมาจากการที่เราลดละเลิกกิเลสนี่แหละนะคะ ศีลที่มันหล่นลงไปเพราะว่ากิเลสมันมาคาบไปกิน <laughs> คำว่าที่เราแพ้กิเลสนะคะ ค่ะ ก็จะทำให้เรามีโอกาสของการที่จะพร่องจะพลาดตรงนั้นได้แต่ทั้งหมดก็คือประสบการณ์นะคะท่านที่ได้ลองกิเลสลดลงแล้วมันทำให้โรคกลับมาท่านก็มีประสบการณ์ว่าได้เห็นแล้วว่าต้องทำแบบไหนถึงจะได้ผลทำแบบไหนมันจะแย่ลงท่านกลับมา เพิ่มศีลมากยิ่งขึ้น ผลการรักษาของท่านก็ดีขึ้นนะคะผู้ที่รักษาท่านณเวลานั้นก็คือตัวท่านเองนี่แหละค่ะหมอที่ดีที่สุดคือตัวเราเองนะคะวันนี้เราได้มาฟังประสบการณ์ที่เป็นกำลังใจของตัวเราเองและก็พี่น้องที่ได้รับฟังรายการของเรานะคะขอบพระคุณตัวอย่างกรณีศึกษาที่ท่านได้ใช้ชีวิตของท่านมาเป็นประสบการณ์ให้พวกเราได้เรียนรู้นะคะ ขอขอบพระคุณบุคลากรทางการแพทย์ที่มีโอกาสได้เป็นผู้ช่วยเหลือผู้ป่วยแล้วก็นำประสบการณ์ของท่านมาให้พวกเราได้รับฟังค่ะในช่วงนี้นะคะเราขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องที่ได้ร่วมฟังรายการของเราด้วยค่ะ ที่สิ่งที่ท่านได้ฟังไปนะคะน่าจะเป็นประโยชน์กับ กับตัวท่านเองแล้วก็ในการแบ่งปันให้ผู้อื่นได้มามีโอกาสเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะค่ะอนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณผู้ร่วมรายการทุกท่านค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ
สาธุค่ะ